ชาวบาบิโลเนียน กำหนดวัน เดือน ปี จากการสังเกตระยะของดวงจันทร์ หรือข้างขึ้นข้างแรม เมื่อเกิดข้างขึ้นข้างแรมครบหนึ่งรอบ ถือเป็นหนึ่งเดือน ปฏิทินนี้ถูกเรียกว่า ปฏิทินจันทรคติ นอกจากนี้ ชาวบาบิโลเนียนยังกำหนดให้หนึ่งปีมีสิบสองเดือนด้วย แต่การนับเวลาแบบจันทรคติ ในเดือนหนึ่งพระจันทร์เต็มดวงมีไม่เท่ากัน ทำให้บางเดือนมีวันที่ไม่เท่ากัน บางเดือนมี ยี่สิบเก้า วันบ้าง สามสิบ วันบ้าง ซึ่งทำให้จำนวนวันในหนึ่งปีมีไม่เท่ากัน ชาวอียิปต์โบราณจึงทำการปรับเปลี่ยนปฏิทิน โดยยึดหลักแบบสุริยคติ คือหนึ่งปีมีสิบสองเดือน หนึ่งเดือนมีสามสิบวัน และมีวันพิเศษอีกห้าวัน เพื่อเป็นวันเฉลิมฉลอง การสร้างระบบเดือนแบบสุริยคติ ยังเป็นการกำหนดฤดูเพาะปลูกอีกด้วย ฤดูการเพาะปลูกกำหนดจากความเป็นไปของธรรมชาติ และการเพาะปลูก โดยหนึ่งปีมีสามฤดู ฤดูละสี่เดือน วันสิ้นปี หรือหนึ่งวันก่อนถึงวันปีใหม่ โดยนับตามปฏิทินเกโกเรียน ซึ่งเป็นปฏิทินที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กำหนดให้หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน ทำให้ทุกวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นวันสุดท้ายของปี และหลังจากเวลาเที่ยงคืนของวันสิ้นปี จะเริ่มต้นนับเวลาของปีใหม่ทันที โดยแต่ละประเทศจะยึดเขตเวลาของตนเองสำหรับใช้ในการเคาน์ดาวน์ส่งท้ายปี วันเวลาผ่านไป มีวันสิ้นปี แล้วก็มีวันปีใหม่ มีวันนี้ แล้วมีวันพรุ่งนี้ แต่วันที่ผ่านไป มันจะไม่หวนกลับมาอีก วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะไม่มีอีกแล้วในชั่วชีวิตนี้ วันเวลาที่ผ่านไปไม่มีใครสักคนที่จะหวนกลับคืนได้ มีแต่วันนี้ เวลานี้ และวันต่อไป เท่านั้น เวลาเป็นสิ่งมีค่าที่ทุกคนไม่ได้ลงทุนที่ต้องได้มันมา แต่จะใช้เวลาอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ แล้ววันใหม่ต่างจากวันเก่าอย่างไร เพราะทุกวันพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ลง ชีวิตคนเราแสนสั้น เรามาอาศัยอยู่ในโลกใบนี้เฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบ ปี บางคนอาจไม่ถึง บางคนอาจมากกว่า ถ้าคิดเป็นจำนวนวันเพียงประมาณ สองหมื่นห้าพัน วัน เมื่อเราหลับอย่างมีความสุข ตื่นเช้ามาวันของเราหายไปหนึ่งวัน ถ้าวันนี้เราอายุ สี่สิบ ปี นั่นหมายถึงเวลาของเราเหลือประมาณ หนึ่งหมื่น วัน เวลาที่ผ่านมา เราได้ทำอะไรไว้บนโลกใบนี้ ที่ต้องจารึกไว้ในจิตใจของคนรุ่นหลังหรือยัง ถ้ายัง หรือยังไม่พอ เวลาที่เหลือควรทำอย่างไร มีคำถามให้ทุกคนตอบ ถ้าถามว่าอยากมีร่างกายที่ ข้อหนึ่ง เจ็บป่วยที่รุมเร้าไปด้วยโรค หรือข้อสอง สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัย หรือถามว่า ข้อหนึ่ง อยากจน หรือข้อสอง อยากร่ำรวย หรือถามว่า ข้อหนึ่ง อยากมีความทุกข์ระทมขมขื่น หรือข้อสอง อยากมีความสุขเกษมสำราญ เชื่อแน่ว่าในแต่ละคำถามที่ถามมา ทุกคนต้องตอบในข้อที่สอง เพราะเป็นสิ่งที่ต้องการของทุกคน เพราะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตน คนเราไม่ได้คิดว่าสักวันหนึ่งชีวิตจะสิ้นสุดลง จึงปล่อยโอกาสอันดีงามให้ผ่านไปอย่างไม่แยแส ในวัยหนุ่มสาวที่แข็งแรงกลับปล่อยเวลาให้ผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์ ในเวลาอันมีค่าในช่วงวัยที่ผ่านมา แต่ไม่ได้ทำในสิ่งที่มีคุณค่า วันนี้กลับคิดได้ว่าเสียดายเวลาในช่วงนั้น ดังนั้น เวลาที่เหลืออยู่ เราควรทำอย่างไร เพื่อจะได้สิ่งที่ต้องการนั้น หลายคนมีความคิดว่าในวันสำคัญสำคัญสำหรับตนเอง ตั้งใจในการทำอะไรสักอย่างเพื่อคนที่ตนรักหรือคนอื่น แต่อยากให้ตั้งใจทำอะไรเพื่อตนเองบ้าง เพื่อให้วันนี้และวันต่อๆไป เป็นวันที่มีคุณค่า มันจะเป็นสิ่งที่จารึกไว้ในจิตใจของคนรุ่นหลัง กฎของเวลาคือ มันจะไม่ย้อนกลับ ไม่ว่าช่วงเวลานั้นจะมีค่ามากแค่ไหนก็ตาม